มาไลฟ์กันต่อนะครับแกงส้มมะรุมยั่วๆจ้านะครับเมื่อสักครู่นี้กำลังไลฟ์มีสายโทรศัพท์เข้ามานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่านี่แกงหน้าตาของแกงส้มมะรุมเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับหม้อแขกนะครับหม้อใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาเดือดปุ๊ดๆก่อนนะครับตอนนี้ นะครับมะรุมนี่เป็นอาหารแบบโบราณนะครับที่ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยนิยมกินกันเพราะว่าเขากินกันไม่เป็นนะวิธีการกินก็คือตักไปแล้วก็ดูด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 นะครับ นะครับตักตักชิ้นมันไปแล้วก็ดูดดูดดูดนะครับ ดูดดูดนะครับเอาเนื้ออ่อนๆของมันที่อยู่ตรงกลางนะครับ กินให้หมดนะครับ แล้วเราก็นะครับ กินน้ำนะครับผสมไปนะครับก็จะมีเอาไหลบัวที่แฟนคลับให้มามาใส่ไปด้วยนะครับนี่ แล้วก็นะครับแกงนะครับผสมกันไปใส่กุ้งเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับก็รอชิมกันใช้เนื้อปลาช่อนนะครับ สามโลกว่าๆนะครับโขกใส่ไปให้มันแบบว่า นวลนวลนัวๆนะครับ ตอนนี้เราก็นะครับกำลังนะครับเอ่อ ทำหลายสิ่งอย่างให้มันเสร็จภายในคืนนี้พรุ่งนี้เช้าจะได้ออกเร็วนะครับนี่พริกเผาก็กำลังตำอยู่นะครับนี่นะครับ อันนี้พริกเผายังไม่เสร็จเลยนะครับ
เนี่ยเช้ายังไม่เย็นเลยนะเนี่ย
ฮะ
เช้ายังไม่เย็นเลย
ยังร้อนอยู่เลยนะ
เออเอาจริง
หม้อแขกมาเก็บความร้อนดีเหรอ
ก็ปิดฝาไว้เนี่ยร้อนยันนู่นน่ะ
ยันเช้าอืม
เช้าก็ยัง
พอสายมาก็บูดเลย
โอ้ยไม่บูดยังต้ม
<laughs> สวัสดีพี่มุกดานะครับเอามาดูหม้อแกงส้มใหม่อีกรอบนึงนะครับนี่ แกงส้มมะรุมนะครับ
กุ้งมาดู
นี่นะมีกุ้งด้วยตัวใหญ่มากนะครับ นะครับใส่กุ้งด้วยนะครับเราซ่อนกุ้งไว้อยู่ภายในนะครับ เพราะกุ้งนี่จะให้กระปุกละตัวสองตัวเท่านั้นนะครับเพราะว่าให้เยอะไม่ได้แพงนะครับ นี่แกงส้มมะรุมยั่วๆจ้านะครับ ออเดอร์มันได้เลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ใครไม่เคยทานนะครับต้องรีบมาทานเลยนะของพวกนี้เป็นของที่หายากนะครับ นี่นะครับ ไข่พะโล้นะครับ เนี่ยไข่นะครับใส่สอดแทรกอยู่ข้างในนี้แล้ว คนไปเรื่อยๆนะครับให้เนื้อมันเปื่อยนะครับปุ๊ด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 นะครับ อือหือเห็นแล้วขนลุก ความละอุของไข่พะโล้นะครับมันช่างยั่วยั่วนะครับทำให้น้ำลายไหลต้องกินข้าวสักสิบจานอะไรประมาณนี้เลยนะครับ ใครจะสั่งรีบออเดอร์มาเลยนะครับบอกเลยว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย